คุมงานก่อสร้างบ้านตัวเอง ตอนงานกระจกอลูมิเนียมประตูหน้าต่างขั้นตอนของช่างกระจกอลูมิเนียมทั่วไป ขั้นตอนแรกนะ เราก็ส่งแบบให้เขาตีราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาก็จะไปผลิตพอเรา confirm เรียบร้อยแล้ว แล้วอันเนี้ยเป็นวันที่ติดตั้งจริง ช่างติดตั้งก็จะค่อนข้างงงหน่อยเพราะว่าเวลาวัดงานลูกพี่วัด เวลาคนติดสลับกันหน่อยบานเลื่อนบานเปิดเอาไว้ผิดจุด
สำหรับชุดยูโรเนี่ยน้ำจะรั่วไม่รั่วเนี่ยเราดูที่จุดนี้ได้เลย คือการเจาะสกรูยึดปูนนะมันจะต้องไม่โดน hollow ที่ระบายน้ำ
ก่อนจะยกบานขึ้นนะ เราจะต้องบล็อกกาว ที่ระหว่างรอยต่อมิเนียมก่อน หัวน็อตก็ต้องบล็อกด้วย แบบนี้ต้องไว้ใจช่างนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มานั่งเฝ้าดูทุกชุด
สิ่งที่ผมเห็นว่าควรจะเน้นตั้งแต่ต้นเลยนะคือการป้องกันน้ำนะครับอันเนี้ยจะแก้ยากที่สุดถ้ามันรั่วขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องรื้อใหม่ทั้งหมดส่วนจุดอื่นจุดล็อกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องรองนะครับมันสามารถแก้ไขที่หลังได้
วิธีการเว้นแกปที่ถูกต้องนะจะต้องเห็นแสงลอดแบบนี้ก่อนจะยิงกาว คือตรงนี้ต้องมีเนื้อกาวโดยเฉพาะด้านล่าง จริงๆเว้นสี่ด้านเลยก็จะดีทำไมบากล้างน้ำแบบนี้ บากแบบเนี้ย น้ำไหลได้ แต่แสงและจิ้งจกลอดไม่ได้
ปูนไม่ได้ระดับน้ำเป๊ะๆเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามาปรับที่เฟรมหน้าต่างได้
หัวนี้เปิดปืนใหม่เลยนะครับกาวก็แบรนด์ใหม่นะ
รีซิล
รีเซลเนื้อเป็นไงครับกาวตัวนี้
ใช้ดีมากเลยครับเข้มข้นดี
ส่วนตัวผมนะผมไม่มีความรู้เรื่องด้านเคมีโดยเฉพาะเจาะจงนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็น MS และราคามันถูกมากนะครับขนาดทดลอง80 บาทใครอยากรู้ว่ามันดีไม่ดีอ่ะลองซื้อไปใช้ก่อนได้
เฟรมล่างนะไม่ว่าจะเป็นชุดประตูหรือหน้าต่างอ่ะส่วนมากจะไม่ยิงสกรูอัดเข้าไปนะเพื่อให้ตัว hollow ตัวเฟรมเนี่ยมันรั่วถ้ามันรั่วล่างเนี่ยน้ำมักจะซึมเข้าบ้านเขาก็เลยต้องใช้วัสดุกาวที่ดีๆยิงเข้าไปซับระหว่างปูนกับเฟรมล่างของแต่ละชุด
ก่อนจะยิงกาวทุกครั้งนะเราจะต้องทำให้พื้นผิวมันสะอาดก่อนถ้าจะให้ดีทาสีรองพื้นด้วยแต่จุดเนี้ยมันไม่ได้โดนน้ำโดยตรงนะครับมันมีชายคายื่นออกไปส่วนขั้นตอนหลังจากเนี้ยเรื่องการใส่กระจกการติดตัวล็อกคือผมมีส่วนร่วมในการช่วยด้วยเนาะก็อยากจะบอกว่าบางทีเราอาจจะ
จับเลยให้มันเงียบๆ
test งานแล้วมันผ่านนะครับแต่อยากให้ทุกคนนะบอกการรับประกันของช่างด้วยว่ารับประกันสัก1 ปีได้ไหมเผื่องานมีปัญหาเนี่ยเขาจะได้กลับมาซ่อมให้เราแบบฟรีๆ